ข้อที่หนึ่งจำได้ไหม จำได้ไหม <laughs> ขั้นแรกก่อนจำได้ไหม จำนวนเต็ม
จำได้
อืม ที่สอดคล้องกับอสมการนี้ นะฮะ มีทั้งหมดกี่จำนวน หรือพูดง่ายๆก็คือ ให้หาคำตอบของอสมการนี้ แล้วดูว่ามีจำนวนเต็มอะไรบ้าง อ่ะคิดยังไง เอา keyword มาเลยมันมี keyword อันนึงถ้าพูดปุ๊บแปลว่าพี่ก็จะรู้เลยว่าน้องทำได้ ข้อที่หนึ่ง ทำไมคิดนาน นี่เคยเรียนแล้ว
อืม
ก็ จริงๆความรู้ม สามด้วยซ้ำไป
อืมเราก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ
เออ แต่ถ้าทำยังไง <laughs> มันต้องมี keyword นะ เห็นไหมเห็นไหมตกใจนิดหน่อยใช่ป่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยทำข้อสอบเลยถูกป่ะส่วนใหญ่เราทำตามที่ที่เรียนใช่ไหมพอเจอข้อสอบที่แบบดูแล้วปุ๊บดูปุ๊บรู้เลยว่ามันไม่ยากใช่ป่ะ ดูแล้วมันไม่ยากแต่เอ๊ะทำยังไงวะ <laughs> นึกไม่ออกนะ คิดย้อนกลับไปเรื่องสมการนะผม สมการคือเครื่องหมายอะไรนะ เท่ากับถูกป่ะแต่อันเนี้ยไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับอันนี้เขาเรียกว่าอสมการถูกไหมเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าและเท่ากับ ความหมายของเครื่องหมายน้อยกว่าและเท่ากับหมายความว่าถ้าสมมุติว่าลากว่าเป็นเส้นจำนวนเนี่ยมันจะเป็นจุดดำ ใช่ไหมมันจะเป็นจุดดำ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเฉยๆหรือว่ามากกว่าเฉยๆจะเป็นจุดขาวถูกป่ะ คุณคุณยังคุณคุณยัง อ่า ทีนี้ในการหา ในการแก้อสมการเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันมีวิธีคิดนะ ว่าจะน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับก็คือคิดอย่างนี้ใช่ไหมใส่เข้าไป สมมุติว่ามีหลายๆจุดใช่ไหมเธอก็ทำไปบวกลบบวกลบบวกอะไรอย่างนี้คุณคุณยัง
ใช่แต่ตรงเนี้ยรู้แหละแต่
อ่าทีนี้มันเอาค่าน้อยแปลว่าต้องเอาช่วงลบนึกออกไหมต้องเอาช่วงลบ อ่านี่ค่อยๆย้อนย้อนความนะค่อยๆย้อนความ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าแล้วเราจะหาไอ้จุดอย่างเงี้ยได้ยังไงจุดเนี้ยจุดเนี้ยจุดเหล่านี้มันคือจุดอะไร สีชมพูเนี่ยคือจุดอะไรฮะ เขาเรียกจุดอะไร ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้ <laughs> ไอ้ไอ้จุดเหล่านี้จุดตรงเนี้ยจุดพวกเนี้ยเขาเรียกจุดอะไร เอา จุดวิกฤตใช่ไหม เออเขียนเนี่ยอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่า critical point ใช่ไหมจุดวิกฤตใช่ป่ะ แล้วจุดวิกฤตหาได้ยังไงฮะ จุดวิกฤตหาได้ไงฮะ เมื่อ เมื่อสมการหรือว่าสมการมันแยกเป็นวงเล็บละข้างหนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ จุดวิกฤตก็คือแต่ละตัวที่มันเท่ากับศูนย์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 นี่ไงโอเคโอเคไหม ดังนั้นตอบได้เลยว่าข้อนี้ จุดวิกฤตคือต้องหาก่อนนะ ถูกไหมฮะข้อนี้ต้องหาจุดวิกฤตก่อน มันก็คือ x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ x ลบสาม เท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ แล้วก็ สอง x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์แต่อันล่างต้องมีเงื่อนไขเพิ่มว่า x ต้องไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็ เดี๋ยวนะ สอง x บวกหนึ่ง ต้องไม่เท่ากับศูนย์ถูกป่ะถูกป่ะ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ใช่ป่ะฮะ คิดอย่างนี้ป่ะ เพราะว่าเศษส่วนเนี่ยส่วนห้ามเป็นศูนย์ไง อืม เพราะนั้นด้วยการคิดอย่างเงี้ยเธอก็จะได้จุดวิกฤตก็เป็นลบหนึ่ง สาม ศูนย์ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสอง เห็นไหมเห็นไหม พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะลากเส้นจำนวนถูกปะ เสร็จแล้วก็จุดพวกนี้เข้าไปพลอตเนาะ ศูนย์อยู่ตรงนี้ แต่ว่าศูนย์เนี่ยไม่เอาเป็นกลมโป่งๆแล้วก็ ลบหนึ่งส่วนสองเอ่อลบหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็สามอยู่นี่หนึ่ง สอง สาม สามเนี่ยเอาเป็นตัวทึบ ลบหนึ่งเอาเป็นตัวทึบ แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองอยู่นี่ ก็เป็นตัวโป่งๆเหมือนกัน ถูกไหม ใช่ไหม ไอ้จุดพวกนี้เรียกว่าจุดวิกฤต ทีนี้ไอ้บวกลบบวกอ่ะ เอ่อปกติถ้ามันเป็นสมการอะสมการอย่างง่ายเนี่ยเราจะดูได้ง่ายๆเลยแต่ว่าสำหรับข้อนี้มันเป็นอสมการที่มันมีข้างบนมีข้างล่างเผลอๆบางข้อมีการยกกำลังด้วยอะไรเงี้ย นะฮะถ้าสมัยตอนที่เรียนเรื่องนี้ตอนม .สี่ มันอยู่ในเรื่องจำนวนจริงอะนะ เอ่อพี่ก็จะบอกว่าให้ ให้จำไว้แล้วกันว่ารูปแบบนี้ให้เขียนยังไงใช่ไหมคุณว่า ตอนนั้นยังไม่เจอกัน <laughs> มันน่าจะอยู่ม .สี่ ตอนต้น เอ่อ แต่ถ้าเป็นการทำข้อสอบอ่ะไอ้โจทย์อย่างเงี้ยมันออกข้อสอบบางทีออกแค่ข้อสองข้อการที่จะไปเอาสมองไปจำมันก็ใช่เรื่องเพราะนั้นไม่ต้องจำละ แทนเลขไปเลยแทนเลขไปเลย อ่าน้องลองมองดูว่าเกินกว่าสามมันมีไหมเกินกว่าสามมีไหมชอบเลขอะไร มากกว่าสามชอบเลขอะไร เอาเลขห้าใส่ ห้าบวกหนึ่งเป็น หก ห้าลบสามเป็น สอง ห้าอยู่ข้างล่าง สองห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เลขเนี้ยคูณกันได้มากกว่าหรือน้อยกว่าศูนย์ครับ ไม่ต้องคูณเลขหรอกดูเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบ เอ่อบอกว่าไม่ไม่ต้องคูณเลขให้ดูเครื่องหมายเครื่องหมายของเลขเนี้ยเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบ บวกมันมากกว่าศูนย์ถูกปะแปลว่ามันเป็นเท็จแปลว่าข้างขวาเนี่ยมีหรือไม่มีครับ อ่าคิดอย่างเงี้ยโอเคยาก ถ้าข้างขวาไม่มีมันคงมีด้านซ้ายละมั้ง เห็นไหม ทีนี้ให้เราเช็คดูว่ามันมีด้านซ้ายจริงไหมขอเลขง่ายๆที่อยู่ระหว่างเส้นที่เราเพิ่งขีดไป เลขอะไรดีง่ายๆเลขหนึ่งถูกต้องเอาหนึ่งเข้าไปแทน หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งลบสามได้ลบสองจ้ะอ่าอาจจะได้ลบนะ อ่าหนึ่งเป็นหนึ่งจ้ะหนึ่งตรงนี้ก็ได้สามจ้ะตกลงคูณกันได้เลขลบเลขลบจริงหรือไม่จริงน้อยกว่าศูนย์ จริงแปลว่าตรงนี้ถูกคิดอย่างนี้เห็นไหมง่ายไหม โอเคไหมอืมคิดอย่างนี้นะฮะเออทีนี้ขอเช็คเพิ่มเติมว่าข้างซ้ายนี่จะมีไหมเลขลบไกลๆเนี่ยจะมีไหม นี่ เอาเลขอะไรดีชอบเลขอะไร ขอสักตัวหนึ่งที่อยู่ด้านด้านเนี้ยที่อยู่ในเนี้ยที่อยู่ในเนี้ย เออลบสองนะอย่าไปไกลมากที่เกียจคิด <laughs> เอาลบสองนะก็ได้ลบหนึ่งนะก็ได้ลบห้านะ อ่า ข้างล่างได้ ลบสองนะ แล้วก็ตรงนี้ได้ ลบเท่าไหร่วะ ลบสามนะ ลองลองดูซิลบคูณลบเป็นบวกข้างล่างลบคูณลบเป็นบวกตกลงมันได้ค่าบวกตกลงมีหรือไม่มีข้างซ้าย ไม่มีถูกป่ะไม่มีเนี่ยคิดอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยไม่ต้องจำจริงๆไม่ต้องมีความรู้เลยก็ได้ นะข้างซ้ายไม่มีนะฮะ เอาละเอาละคำถามคือตรงนี้มีไหมข้างในนี่มีคิดว่ามีไหม คิดว่ามีไหมสองกระจึงนั่นน่ะ ไม่แน่ <laughs> หรือไม่มี อาจจะไม่อ่ะ ไม่รู้อ่ะก็เช็คก็เช็คอ่ะก็เช็ค เอ่อขอเอาตัวไหนดีฮะ เอาอะไรดี ลบหนึ่งส่วนสี่ไหม นะลบหนึ่งส่วนสี่นะอ่ะมาช่วยกัน ลบหนึ่งส่วนสี่ข้างซ้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นบวกนะอ่ะพี่พี่เขียนอย่างนี้นะพี่เขียนที่เลขอะไร ลบหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้จะกลายเป็นลบนะฮะ ลบหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ข้างหน้าจะกลายเป็นลบนะฮะ ลบหนึ่งส่วนสี่ เอ่อพอคูณสองใช่ป่ะแล้วก็บวกหนึ่งตรงนี้จะกลายเป็นบวกถูกไหมฮะ สรุปคือได้บวก ลบหนึ่งส่วนสี่ก็คือไม่มีเหมือนกัน นะ ตรงนี้ก็คือไม่มีเหมือนกัน อืม แล้วมันจะทำโป่งขาวๆมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ใช่ป่ะ อืม แล้วระหว่าง เอ่อลบสามส่วนสี่จะมีไหม คิดเหมือนเดิมนะลบสามส่วนสี่จะมีไหม ลบสามส่วนสี่ ลบสามส่วนสี่ตรงนี้จะกลายเป็นบวกนะฮะลบสามส่วนสี่ตรงนี้กลายเป็นลบแน่นอนนะฮะลบสามส่วนสี่ตรงนี้เป็นลบนะครับลบสามส่วนสี่ เอ่อ คิดเลขซะหน่อย สองคูณสามส่วนสี่ติดลบนะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ ตัดตัดไปนี่เหลือสองนะฮะ ลบสามส่วนสองมันคือหนึ่งจุดห้าติดลบนะฮะ อ่ะตรงนี้ได้ลบใช่ป่ะ ตรงนี้ได้ลบตรงนี้มีนะฮะ เก็ตนะ ทำไมลบหนึ่งส่วนสี่ไม่มีเมื่อกี้คิดเลขผิดหรือเปล่าขออีกทีนะ ขออีกทีนะ ลบหนึ่งส่วนสี่ข้างหน้าได้บวก ข้างหลังได้ลบแน่นอน แล้วก็นี้ได้ลบนะปัญหาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เอ่อ สองคูณหนึ่งส่วนสี่ติดลบอย่างนี้นะ เราค่อยบวกหนึ่งนะ ตัดตัด อันนี้เหลือสองเนาะ เนี้ยได้บวกนะ อืมไม่มีจริงๆด้วยใช่ป่ะ ใช่ เราได้คำตอบก็คือ เส้นข้างล่าง เห็นไหม คำตอบก็คือเส้นข้างล่าง นี้เราเราถามต่อว่าเส้นข้างล่างเนี้ย มีจำนวนเต็มอยู่กี่จำนวนครับผมเพราะโจทย์เขาถามว่า เอ่อจำนวนเต็มที่สอดคล้อง
อืม
จำนวนเต็มเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โหโจทย์ข้อแรกนี่ก็เอาความรู้หลายเรื่องนะแต่ว่าไม่ยากใช่ไหม จำนวนเต็มประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เต็มบวก เต็มลบ เต็มศูนย์ใช่ไหมอืมมา ลบหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่งนะ ลบหนึ่ง ศูนย์ไม่มีถูกป่ะ หนึ่ง สองสามเท่านั้นเองสรุปว่ามีจำนวนเต็มกี่จำนวนครับผม สี่ จบข้อหนึ่งตอบสี่ นะคิดอย่างเงี้ย